คุณรู้หรือไม่ ประเทศไทยติด1ใน 5 ประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงมหาสมุทรมากที่สุดในโลก องค์กรอนุรักษ์ท้องทะเลพบว่าหลายประเทศในอาเซียนเป็นต้นตอของการทิ้งขยะพลาสติกในทะเล รวมแล้วมากกว่า 8 ล้านตัน โดย 3 อันดับที่พบมากที่สุดในประเทศไทยคือ ถุงพลาสติก 13% หลอดพลาสติก 10% และฝาขวดพลาสติก 8% เยอรมนีขึ้นชื่อเป็นประเทศผู้นำอันดับหนึ่งในการรีไซเคิล 67% ของขยะถูกนำไปรีไซเคิล โดยเป็นอัตราสูงที่สุดในโลก ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากใครคนหนึ่ง แต่เกิดจากกฎหมายและมาตรการจัดการขยะที่เข้มแข็ง รวมถึงความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน และชาวเยอรมัน กลับมาที่ประเทศไทย หลายหน่วยงานต่างผลักดันและริเริ่มโครงการเกี่ยวกับการลดขยะพลาสติกมานานพอสมควร บางธุรกิจออกแคมเปญงดแจกถุงพลาสติก ปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และบางหน่วยงานเล็งเห็นประโยชน์จากการรีไซเคิลขยะพลาสติก จนเกิดเป็นโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการวนบริษัท TBPI จำกัด รับบริจาคถุงช้อปปิ้ง ถุงน้ำตาล ล้างสะอาด เปลี่ยนให้เป็นถุงใหม่เพื่อวนกลับมาใช้ วัดทองนพคุณจังหวัดเพชรบุรี รับบริจาคขวดพลาสติกใส เปลี่ยนให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีประโยชน์ภายในวัด เช่น สะพานหรือแพ โครงการหลังคาเขียว บริษัทไฟเบอร์พัทจำกัด รับบริจาคกล่องนม กล่องเครื่องดื่ม กล่องน้ำผลไม้ เปลี่ยนให้เป็นกระเบื้องหลังคา โต๊ะ และเก้าอี้ ผึ้งน้อยนักสู้ รับบริจาคซองกาแฟ ถุงขนม ถุงพลาสติก นำไปล้างให้สะอาดแล้วกดอัดใส่ขวด ทำเป็นโครงสร้างผนังแทนอิฐ หรือ Eco Bricks นอกจากนี้ยังมีโครงการ Go Green อีกมากมาย ผู้ที่สนใจสามารถเปิดดูพิกัดและนำทางไปยังจุดรับรีไซเคิลขยะพลาสติก โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NostaMap จากนั้นกดเปิดแผนที่ 12 จุดรับรีไซเคิลพลาสติกได้ทันที ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะมองปัญหาขยะพลาสติกเป็นเรื่องใหญ่ และร่วมมือกันผลักดันให้ขยะเหล่านี้เกิดเป็นสิ่งใหม่ ที่เรายังคงได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด ไม่ใช่แค่ทำเพื่อใคร แต่ทำเพื่อโลกที่เราอาศัยอยู่ด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีจาก PSI สารดีช่อง 99 ช่องสารคดีมีชีวิต